ครับผมสวัสดียามเช้าครับ ช่องเบลลายไทยครับ พระโบราณของเก่าสะสมครับ มาในรอบเช้านะครับ ด้านนี้เป็นช่องทางการติดต่อนะครับ 0625456564 แอดไลน์ที่เบอร์โทรครับ ธนาคารออมสินครับผม 02035926489 0 นะครับ ชื่อบัญชีสุชาติรุ่งอินทร์ครับผม รายการที่ 1 วันนี้ผมมานำเสนอครับเป็น เริ่มด้วยเหรียญแรกเลยนะเป็นเหรียญครูบาศรีวิชัยครับ อันนี้เป็นพิมพ์ไหนผมไม่แน่ใจนะ แต่ว่าเป็นพระแท้แน่นอนครับ แต่ว่า แม่พิมพ์เนี่ยเป็นพิมพ์ไหนยังไม่แน่ใจครับ เป็น2482ครับ เพราะว่าพิมพ์ที่ผมเคยเห็นเนี่ยเป็นอีกพิมพ์หนึ่งนะครับ แต่พิมพ์นี้เขาก็มีนะ แต่ว่า ได้ออกพศนั้นหรือเปล่าเท่านั้นเองนะครับ เป็นรายการที่1ครับผมขอที่300 บาทครับพี่ นี่ครับ ของดีดูง่ายครับพระแท้แน่นอนครับ แต่ว่า ออกพศ2482จริงหรือเปล่าครับ ตรงนี้ FC ต้องเนี่ยมีการบ้านเลยนะแบบนี้ครับ เป็นรายการที่1ครับผม ต่อไปเป็นรายการที่2นะครับ รายการที่2มาเป็นเหรียญ วันนี้มีพระเหรียญหลายรายการนะครับ นี่ครับ อาจารย์สุเทพครับ วัดอะไรเนี่ย วัดพระประธานพรนะชื่อดีมากครับ ใครเป็นลูกศิษย์หลวงปู่นะครับ ก็ มารับหลวงปู่ไปด้วยนะครับ นี่ครับ เป็นเหรียญด้วยไม่ได้เป็นแหนบนะปกติผมเจอเป็นแหนบนะครับ อันนี้เป็นเหรียญกงจักรเลยครับ น่าจะเป็นเหรียญรุ่นแรกนะครับ ก็200 บาทครับพี่เป็นพระพื้นที่เนาะพี่เนาะ เป็นรายการที่2ครับ ต่อไปเป็นรายการที่3นะครับ รายการที่3มาเป็นเหรียญ มาเหรียญเรื่อยๆมาเรียงๆครับดูครับ พระเขมอะไรนะ ศาลโสพลแม่เพิ่งเคยได้ยินนะครับ ใครเป็นลูกศิษย์หลวงปู่ก็มารับไปด้วยนะครับ นี่ครับ วัดอะไร วัดเขาไผ่ครับดูครับ อำเภอบ้านบึงจังหวัดชลบุรีบ้านบึงชลบุรีครับผูกพระสีมาครับ นี่ครับที่ระลึกในงานผูกพระสีมาฝังลูกนิมิตครับน่าจะเป็นเหรียญรุ่นแรกเลยนะผมคิดว่าน่าจะแบบนี้ครับ เพราะว่าเพิ่งมีการผูกผ้าสีมาเนี่ยน่าจะเป็น เหรียญรุ่นแรกๆครับรายการนี้200 บาทครับพี่ พื้นที่น่าจะเล่นกันอยู่นะครับ รายการต่อไปครับมาเป็น นี่เป็นเหรียญ ผมขยับเข้าไปนิดนึงนะครับ นี่เป็นเหรียญ พระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวครับรัชกาลที่5ครับผมก็เป็นเหรียญปี21รายการนี้ขอที่200 บาทครับพี่ เหรียญดูง่ายๆนะครับ บางคนเล่นพระใหม่ก็มีครับพี่เดี๋ยวผมจะพยายามนะครับ นำพระสวยๆดีๆใหม่ๆแบบนี้นะมา ให้ FC รับชมนะพี่เนาะ ช่องผมเป็นช่องพระโบราณของเก่าสะสมครับแต่ว่าของเก่าผมต้องมีมาอยู่แล้วไม่ขาดครับ ดูนะครับรายการนี้200 บาทครับพี่ รายการต่อไปครับเป็นพี่ดูครับของเก่าพูดถึงของเก่ามาเลยครับพี่ นี่เป็น พระลพบุรีหูยานครับเป็นเนื้อชินครับ เป็นชินตะกั่วเนาะผสมชินเงินครับ นี่คือลพบุรีหูยานนะถ้าเป็นตะกั่วอย่างเดียวเนี่ยแตกลานหมดแล้วนะพี่ ก็มีผสมครับองค์นี้ครับ นี่ครับดูพระดูง่ายมากครับรายการนี้ผมขอที่600 บาทครับ FC ท่านใดชอบปิดได้เลยนะครับพี่เป็นพระคลาสสิกเก่าครับมีร่องรอยการชำรุดนิดนึงครับนี่ครับถ้าไม่ส่องไม่เห็นนะพี่เพราะว่าพระระดับนี้ครับก็อายุเนี่ย400-500 ปีเนี่ยมันเป็นได้ครับพี่มีเป็นไปได้เนาะ ราคาผมเฟดลงครับพี่ เห็นตำหนิแล้วนะครับก็400 บาทพอนะครับ FC ท่านใดชอบปิดได้เลยครับพี่400 บาทเปลี่ยนราคาเพราะว่าพี่เพิ่งส่องเห็น เป็นพระเก่าก็จริงครับแต่ว่าแหมมีตำหนินิดนึงครับไม่เป็นไรครับพี่ พระขอให้แท้ไว้ก่อนครับพี่ดูนะครับ มีคราบกุคราบเบ้าแบบนี้ใช้ได้ครับ มีร่องรอยการลานนิดนึงครับฝั่งนี้ครับ ด้านซ้ายเรานะครับก็ฝั่งขวาของพระเนาะ เป็นรายการที่5ครับ ต่อไปเป็นรายการที่6นะครับที่รับชมครับหลวงปู่ทิมเนี่ยเหรียญนี้เจอไม่ค่อยคมนะครับ เหรียญนี้ก็ไม่ค่อยคมเท่าไหร่นะ ดูนะแปลกๆครับพี่ผมเจอนะแต่เห็นว่าเม็ดตานะคมดีแล้วก็มีร่องรอยการพุนเก่าๆแบบนี้ น่าจะเป็นเหรียญเก่าพอสมควร นี่ครับ รายการนี้ผมขอที่300 บาทครับพี่แม่แต่ด้านหลังคมดีนะ เอาใช้ได้นะพี่แม่หลังได้เรื่องเลยนะครับดูครับ เพราะว่าเหรียญหลวงปู่ทิมเนี่ยไว้ใจไม่ได้นะบอกก่อนนะแม่มีเยอะครับ <laughs> มีตัวปลอมเยอะเหมือนกันครับแล้วก็ของผมเนี่ยใช่หรือเปล่ายังไม่รู้เลยนะพี่ก็ ไลฟ์ไปตามเรื่องตามราวครับตรงๆครับพี่ก็ด้านหน้าไม่ค่อยคมแต่ด้านหลังคมตัวหนังสือคมดีตาคมดีครับ ใครชอบนะพี่ปิดได้เลยพี่ดูห่วงครับ ไลฟ์อย่างผมนี่คงไม่มีใครไลฟ์แบบนี้นะครับผมไม่มีการเข้าข้างพระนะครับ พระเป็นแบบไหนผมวิพากษ์วิจารณ์ไปแบบนั้นครับเป็นรายการที่6ครับ ต่อไปเป็นรายการที่7นะครับ หลวงปู่ทิมมาเลยครับ นี่ครับ องค์นี้คมมากผมใช้ว่าองค์นี้คมมากนะครับรายการนี้ผมขอที่700 บาทครับพี่ คมเหลือเกินแล้วมีจานด้วยนะครับ นี่คือน่าจะเป็นจานหลวงปู่นะครับ แหมแล้วอย่างนี้ เหรียญเมื่อสักครู่เนี่ยผมบอกตรงนะ ผมเจอทีไรไม่เคยคมเลยองค์นี้ก็ดีที่สุดในครับที่ผมจะเอาลงนะครับก็เจอนี่ไม่ค่อยคมครับแปลกครับ รายการนี้ก็ค่อนข้างน่ารักดีครับ มีจานด้วยเนาะพี่เนาะเป็นแบบนี้เขาฉลุแบบเขาบอกว่าเป็นกรรมการเนาะไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่านะ นี่ครับเห็นพระองค์นี้ผมนึกถึงใครสักคนหนึ่งนะครับก็ FC เก่าผมเนาะชอบมากๆเลยนะครับรายการนี้นะครับ แกชอบปิดแล้วแกสั่งผมหลายเหรียญนะครับ แล้วผมเปลี่ยนลายบ่อยนะพี่น้องก็ช่วงหลังหายหน้าหายตาไม่รู้ไปไหนครับ รายการนี้ผมขอที่700 บาทนะพี่เนาะเบาๆครับเหรียญนี้สวยมากครับ จับไม่อยากวางครับแม่ เป็นรายการที่7นะครับต่อไปเป็นรายการที่8ครับพี่ รายการที่8มาเป็น พี่ดูรอ9เหรียญนี้สวยครับ ปี35ครับพี่แหมผมยังเด็กอยู่เลยครับ ครั้งที่16นะครับก็200 บาทครับใครชอบปิดได้เลยครับพี่ นี่นะครับ เป็นรายการที่8ครับต่อไปเป็นรายการที่9นะครับ ที่9มาเป็นพี่ดูขุนแผนไปซ้ายให้ดีนะครับองค์นี้พระไม่อยู่กับผมแน่นอนครับ เป็นพระกำแพงเพชรป่ะเนาะไม่แน่ใจนะโซนเนื้อเหมือนกำแพงเพชรครับเหมือนซุ้มกอนะรายการนี้ผมขอที่400 บาทครับขุนแผนพันพุษาคาบกุยังแน่นเลยนะครับ เป็นรายการที่9ครับต่อไปเป็นรายการที่10ครับมาเป็นนางพญากุนครไทยครับทำการชะล้างแล้วนะครับได้เท่านี้จริงๆครับพี่ ดูนะครับ เหนียวมากด้านหลังเหนียวมากๆครับล้างไม่ออกครับ ก็รายการนี้เป็นกุนครไทยครับใครชอบกุนครไทย400 บาทครับพี่จังหวัดพิษณุโลกครับเป็นกุท้ายๆเหมือนกันนะ เป็นรายการที่10ครับต่อไป11ครับมาเป็นหลวงปู่ทิมเลยครับ นี่ครับ เหมือนกันเลยนะแม่หน้าไม่คมหลังคมครับ เป็นเขาเรียกว่ารุ่นโดดตึกเนาะพี่เนาะรายการนี้ขอที่200 บาทครับ นี่ครับหลวงพ่อคูณครับปี30ครับ รายการที่11ครับต่อไป12ครับ เป็น ถ้า ดูนะครับ เป็นปี15รายการนี้พระชลบุรีครับ200 บาทครับพี่ มีมาเรื่อยๆนะครับใครชอบปิดได้เลยพี่ นี่นะครับ เป็นเหรียญผมจะไม่ค่อยซูมเท่าไหร่นะเพราะว่าเหรียญดูง่ายครับ ถ้าเป็นพระกุต้องซูมไม่ให้ดูเม็ดแร่นะครับรายการนี้เป็น พุทธปางสายญาติครับมา9รัชกาลแน่นอนครับดูครับมา ใน องค์ที่2นี่องค์ที่3เองนะครับก็ วัดถ้ำเขา วัดถ้ำเขาอะไร ถ้ำเขาปูนกาญจนบุรีครับ รายการนี้ขอที่200 บาทครับพี่ พระเหรียญผมออกให้หมดเลยนะครับเดี๋ยวจะได้มีแต่พระกุครับรายการต่อไปเป็นเหรียญ วัดหลวงอะไรเนี่ย จาก อะไรจากปากกอ ที่ไหนเอ่ย แหมอย่างนี้ต้องซูมนะครับ พระอาจารย์อะไรครับ ใครเป็นลูกศิษย์ลูกหาก็มารับไปนะพี่ รายการนี้ผมขอที่300 บาทครับเหรียญเก่าครับพี่ รายการต่อไปครับเป็นพี่ดูพระพิฆเนศนะครับ นี่คือพระพิฆเนศเก่าๆครับ ลงรักลงชาติเก่าเนื้อออกทองลูกบวบครับ รายการนี้เป็นของเก่าของดีครับ ขอที่400 บาทครับพี่ ใครชอบปิดได้เลยครับ แหมพี่ดูสภาพครับ นี่ถ้าเป็นหลวงพ่อเงินทำไงครับเนี่ย เนื้อจัดขนาดนี้ครับ โอ้โห จัดเก่าครับ เป็นรายการที่15ครับ ต่อไป16ครับ เป็นน่าจะเป็นเรซินครับ มีเกจิสร้างสมัยก่อนเนาะ ก็ในยุคประมาณปีหนึ่งกว่าก็มีครับ เอาเรซินมาหล่อกันครับ ที่วัดเนาะ แบบนี้มีครับพี่ รายการนี้ขอที่200 บาทครับ เป็นของเก่านะครับ แล้วก็ผมเชื่อว่าเป็นของดีด้วยครับ แต่ว่า ไม่ใช่เขี้ยวจริงๆนะครับ หรืออาจจะเป็นละแกะผมยังไม่รู้นะ แต่ผมดูไม่ใช่เขี้ยวนะพี่ รายการต่อไปเป็นหลวงพ่อปานเนื้อแน่นๆครับพี่ดูครับ แห้งๆแน่นๆเก่าๆครับ ขี้ไก่ครับ ใครชอบนะครับ รายการนี้ผมขอที่ โหดูปูนป้ายยังมีสมบูรณ์อยู่เลยครับพี่ รายการนี้ขอที่400 บาทครับ รายการต่อไปครับ เป็นซุ้มกอพี่ไม่มีกระหนกครับ รายการนี้ไม่มีกระหนกนะครับ ก็เนื้อจัดๆแบบนี้ ใครชอบพระเก่าพระเนื้อจัดนะครับ ก็พี่มารับไปได้เลยนะครับ นี่นะครับ400 บาทครับ เป็นรายการที่18ครับ ต่อไป19ครับ มี FC โทรหาผมบอกว่าพระเก่าดีเนาะช่องผมนะครับ พระดีเขาบอกงี้ครับ ดูมาหลายที่แล้วครับ บอกชอบพระผมนะครับ แบบนี้ก็มีนะพี่ ก็ขอขอบคุณพี่ FC ครับที่เข้ามาชมผมเนาะพี่เนาะก็ ขอบคุณจริงๆครับ ผมเป็นช่องพระโบราณของเก่าสะสมครับ ก็ส่วนใหญ่จะเป็นพระเก่าๆเนาะพี่เนาะ พระใหม่ก็มีมาบ้างเล็กน้อยครับ ต้องติดปลายนวมมาบ้าง เพราะว่ามี FC บางท่านเขาเป็น FC พระใหม่ก็มีมาอยู่กับช่องผมครับ มีเหมือนกันนะครับ เขาชอบเก็บพระปีหนึ่งกว่าพระเหรียญสวยๆอะไรแบบนี้ก็มีครับ รายการนี้ผมขอที่500 บาทครับหลวงพ่อเงินนะครับ รายการต่อไปเป็น พระปิตาแปลกๆพี่รับชมนะครับ องค์นี้แปลกจริงสวยแต่แปลกจริงครับ แล้วก็ดูง่ายเหลือเกินครับ รายการนี้ผมขอที่ 300 บาทแล้วกันพี่ไม่รู้ว่าเป็นหลวงพ่ออะไรนะแต่ว่าพระแท้แน่นอนครับ เป็นรายการที่20ครับต่อไปเป็น21นะครับ21มาเป็นเหรียญครับพี่ ผมจะพยายามไลฟ์ให้ไวนะเพราะว่า FC รอผมนานแล้วครับก็ สายนิดนึงครับพี่ รายการนี้เป็น หลวงพ่ออะไรเนี่ย พร พรหมเหรอ ใช่ไหมหลวงพ่อพรหมเหรอ พรพล นอหนูมะมะ พอพานรอเรือนอหนูมะมะ
ฮะนอหนู
พอพานรอเรือนอหนูมะมะ
พอพานรอเรือนอหนู มอม้า
เจอแปลกๆครับพี่อ่านไม่ออก
ทำไม
<laughs> ก็เป็นอย่างนี้จริงๆไม่ใช่นอนหนูมอมะ
ตรงนอหนูเป็นหอหีบหรือเปล่า
ว่ะหอหีบเหรอ
เป็นหอหีบก็เป็นพรมไง
พรหมเหรอ หลวงพ่อพรหม แม่ดูครับตัวหนังสือสมัยก่อนโบราณนะพี่เนาะ รายการนี้ผมขอที่200 บาทครับพี่แหมทำยังกับหลวงพ่อหลวงพ่ออะไรวัดถ้ำ หลวงพ่ออะไรนะวัดถ้ำเขาอิติสุโตหลวงพ่อพิชาเหรอ รายการนี้พี่ดูครับถึงแตกแต่ว่าดูง่ายมากๆพระใครได้ไปโชคดีครับพี่พระแบบนี้ครับ เนื้อเก่าจัดๆเลยนะพี่ รายการนี้ขอที่300 บาทครับพี่ ดูนะครับ รายการต่อไปครับเป็นพระซุ้มกอครับพี่ดูนะนี่คือซุ้มกอกำแพงเพชรเนาะพี่เนาะ เนื้อเก่าๆครับ สภาพนี้ผมขอที่ พี่ดูนะครับขอที่300 บาทครับพี่ เป็นรายการที่23ครับต่อไปเป็น24นะครับ24มาเป็น เหรียญก่อนเลย ครับไปดูเหรียญครับ แม่โทสาจารย์หลวงพ่ออะไรเอ่ยเหรียญนี้แม่สวยด้วยนะพี่ สวยด้วยนะครับรายการนี้ผมขอที่สมเด็จพระพุทธโทสาจารย์นะครับอาจารย์เจริญหรือเปล่าเหรียญหลวงพ่อเจริญหรือเปล่าครับ รายการนี้ขอที่300 บาทครับพี่ เป็นรายการที่24ครับ ต่อไปเป็นรายการที่25นะครับ นี่ครับเป็นสมเด็จครับแท้ดูง่ายครับพี่ก็ บอกเลยว่าสมเด็จผมเนี่ยช่วงหลังหายหน้าหายตาครับพี่ หายากครับสวยๆไม่ค่อยมีพี่แม่เดี๋ยวไม่สวยเดี๋ยวนำมาไลฟ์ดีไหมพี่ จะดีไหมพี่ <laughs> มีครับที่ไม่ค่อยสวยมีเยอะนะครับ รายการนี้ขอที่200 บาทแล้วกันสมเด็จไม่รู้ที่ รายการต่อไปครับ เป็นพี่ดูครับ รายการนี้ขอที่300 บาทพี่ศึกๆครับ สนิมแดงนะพี่เนาะเป็น ของเก่าครับเขาเรียกว่าชินราชใบเสมานะพี่เนาะ เป็นรายการที่26ครับ ต่อไปเป็น27นะครับ27มาเป็นเนื้อดินผงสุพรรณมาองค์สวยนะองค์นี้ครับแห้งมาก รายการนี้ผมขอที่700 บาทครับพี่แห้งจัดเลยนะครับ ใครชอบตามปิดได้เลยนะพี่รายการนี้700 บาทเบามากครับพี่ดูนะครับ นี่คือพระเก่าๆจริงๆนะครับ เนี่ยมีร่องรอยการใช้โบราณด้วยแล้วมีตัดด้วยตอกครับพี่ดูครับ ร่องรอยแบบนี้คือธรรมชาติเดิมๆครับพี่ดูครับ พระนี่คือแท้มาแต่ไกลครับดูง่ายมาแต่ไกลครับเนื้อแข็งมาก แห้งขัดใจครับพี่ดูนะครับ เป็นพิมพ์หน้าแก่นะพี่เนาะ3ตุ่ม เสียนเหมือนเสียนช้างเลยครับผงสุพรรณอยู่ในชุดเบญจภาคีครับพี่ เป็นรายการที่27ครับต่อไปเป็น28นะครับ28มาเป็น นี่ครับราวเสียงเทียนเวอร์ชั่นใช้ซอสีแบบซอเหนือนะพี่เนาะ นี่ครับรายการนี้ผม หลวงพ่อผางครับพี่เป็นปี12สวยมากเหรียญนี้ผมขอที่ สวยมากจริงๆนะพี่ใช้คำว่าสวยจริงๆครับ แม่พระศึกแต่ยังสวยจัดเลยครับ ดูง่ายมากครับพระเหรียญนี้ครับ คงเคหรือคงคาครับเดี๋ยวดูนะครับ คงคานะครับใช่ไหมคงเคเหรอ คงคาครับพี่แม่รายการนี้ครับ ขอที่500 บาทแล้วกันพี่ อยู่ในกรอบดูยากครับพี่แต่ว่าพระดูง่ายครับ รายการต่อไปเป็นรายการที่29นะครับพี่นะครับ รายการนี้เป็นพระลีลายืนครับพี่ เป็นของเก่าครับ อาจจะเป็นหลวงพ่อกลวยก็ได้แต่ว่ามีร่องรอยการกระเทาะนะครับใครชอบรายการนี้200 บาทครับพี่ เบาๆเลยนะครับ200 บาท ซอเหนือสีดีเหมือนกันนะครับแม่ รายการต่อไปครับเป็น หลวงพ่อไปรุ่นแรกพี่ ดูนะครับเป็นหล่อโบราณรุ่นแรกเก่าๆแบบนี้เลยครับพี่ รายการนี้ผมขอที่700 บาทนะครับใครชอบปิดได้เลยพี่เป็นหลวงพ่อไปหล่อรุ่นแรกเลยนะครับ นี่นะครับ เป็นของเก่าของดีครับใครชอบสามารถปิดได้เลยครับพี่ นี่นะครับ โอ้โหมีร่องรอยการตัดช่อครับพี่ดูนะครับ แบบนี้บ่งบอกว่าเป็นพระดูง่ายครับ ตะไบบุ้งแทงเลยนะครับ แล้วก็มีร่องรอยการหล่อโบราณเก่าครับ เนื้อพุนมากเก่ามากครับพี่พระคมสวยครับ หลวงพ่อไปนะครับ รายการนี้เป็นหล่อโบราณครับขนาดองค์น่ารักเลยครับพี่ดูครับ นี่ครับ ใครชอบรายการนี้ราคานี้เบามากครับ700 บาทครับพี่เป็นรายการที่30ครับต่อไปเป็น31ครับ31นี่เป็นพระบูชาเลยนะครับ ดูนะครับนี่คือหลวงพ่อสวาทครับพี่ ครับรายการนี้ FC ท่านใดชอบครับก็ ผมขอที่ 3,000 บาทนะครับหลวงพ่อสวาทครับ ใครเป็น ลูกศิษย์ลูกหามารับหลวงปู่ไปด้วยครับก็ รายการนี้พื้นที่เล่นกันไม่เบาเนาะพี่เนาะก็หลวงพ่อสวาทครับ เป็นของพ่อบุญธรรมผมนะครับรายการนี้ครับก็พ่อบุญธรรมฝากมาครับ นี่ครับ เป็นหลวงพ่อสวาทครับ รายการต่อไปครับเป็นสมเด็จพี่รับชมนะครับ องค์นี้เป็นองค์ปิดท้ายครับ พี่ดูนะครับ ผมแกะให้ดูเลย มีหมุดนะเนี่ย ใส่ยากกรอบโบราณใส่ยากนะพี่ ใส่ยากแกะยากด้วยนะเนี่ย พระเนี่ยผมต้องแกะให้ดูแบบนี้เพราะว่า เนื่องจาก แหมต้องละเอียดครับ ว่ากรอบไม่ค่อยแข็งแรงนะพี่นะแตกหักหมดแล้วเนี่ยกรอบไม่ต้องดีกว่า เดี๋ยวเอากรอบไว้ที่ผมก็ได้ครับ ไม่ต้องใส่กรอบเดี๋ยวผมแยกไปเนาะแพ็คแยกไปดีกว่า กรอบไม่ค่อยสวยครับพี่ดูครับเป็นกรอบโบราณเนาะ ครับเป็นสมเด็จพุทธจันโตนะครับดูครับเนื้อออกหนึกนุ่มแบบนี้ครับ FC ท่านใดชอบนะพี่ องค์นี้ครับ ผมขอที่ 1,500 บาทครับ นี่ครับมวลสารเป๊ะครับพี่ ที่สำคัญเนี่ยสมเด็จบางด้วยนะครับองค์นี้ครับ แล้วก็แม่พิมพ์เป๊ะเลยครับพี่ เนื้อนี่ออกสังขยาออกขนมตุ๊บตับครับ แบบนี้ทำให้ดูง่ายครับพี่พระนะครับใครชอบ FC ท่านใดชอบปิดก่อนเลยครับพี่ ราคานี้ผมบอกเลยเบามากครับเดี๋ยวผมจะ ใส่ไปให้นะครับแต่ว่าผมอาจจะแยกให้ผมเพราะผมกลัวพระแตกเนาะเพราะกรอบไม่ค่อยแข็งแรงครับเดี๋ยวแยกไปให้นะครับ 1,500 บาทครับเป็นรายการปิดท้ายครับพี่ ผมขออนุญาตวางไว้อย่างนี้ด้วยครับคงไม่ใส่ถุงนะครับ เป็นสมเด็จเขียนด้วยสมเด็จ ใช่องค์สุดท้ายสมเด็จ ครับก็ EP นี้จบลงครับพี่ก็ ขอขอบคุณพี่ FC ทุกท่านเลยนะครับที่เข้ามารับชมครับพี่ขอบคุณจากใจครับขอให้พี่ FC รับชมผมยังมีความสุขครับช่วงเช้าเนาะพี่เนาะลงตรงมั่งไม่ตรงมั่งครับอยู่ที่ Wi-Fi ครับพี่แหมคนเล่นผมอยู่ในเมืองเนาะพี่เนาะ Wi-Fi เนี่ยบางทีแรงมั่งไม่แรงมั่งครับ เจอจังหวะคนตื่นเยอะนี่ Wi-Fi ผมก็แม่ เบาลงครับ ครับก็ พบกันใหม่ช่วงเย็นครับพี่ผมไลฟ์เช้าเย็นเลยนะครับเอาแบบนี้เลยครับมีเวลาเราลงไปครับพี่ผม ใช้เวลาให้เป็นประโยชน์นะพี่เนาะก็จะได้ไม่เสียเวลาไลฟ์ลงไปเรื่อยๆครับพี่ ครับวันนี้หมดเวลาขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ